สมัยก่อนอะอาหารจานยักษ์อะมันเป็นอะไรที่แบบเวอร์วังอลังการมากเลย เมื่อ6-7 ปีที่แล้วอะแต่เดี๋ยวนี้เหมือนกับเทรนด์อาหารจานยักษ์มันเปลี่ยนไป กลายเป็นเดี๋ยวนี้เป็นเทรนด์อาหารจานหรูละ ทำไงก็ได้ให้อาหารดูหรูๆ แล้วก็ไม่ต้องใช้วัตถุดิบเยอะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาเน้นกินแบบไม่ต้องกินหมดอะแต่ให้เน้นกินแบบเหมือนกินเพื่อถ่ายรูปสวยๆแทน อาหารเนี่ยเทรนด์มันเปลี่ยนไป ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะเหมือนทำไงก็ได้ให้อาหารอะถ่ายรูปออกมาให้ดูสวยที่สุดอะแต่คือแบบเหมือนจัดจานสวยอะแต่แล้วก็คิดแพงเลยแต่ต้นทุนคือแค่แบบ แค่นิดเดียวอะใช้วัตถุดิบไม่เยอะอะ เอาง่ายๆคือขายพวกคนรวยๆอะ ที่แบบคนรวยๆที่เขาแบบ มีปัญญาจ่ายอะ ทำไงได้ให้อาหารดูสวยหรูวัตถุดิบง่ายๆไม่แพงมาก ไม่ใช่อาหารจานยักษ์กินเยอะๆฉันว่า มันเปลี่ยนไป